สอง หนึ่งฮิตเคโอ้ไอ้เหี้ยโคตรเท่เท่จริงโอ้ยเหี้ยดูดิทุกคนไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยนะครับทุกคน <laughs> เอาแล้วนะครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับพี่อีกแล้วนะครับทุกคนมาต่อจาก อี พี ที่สามอ่า อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่สี่นะครับทุกคนพี่ได้เดินสำรวจเล็กน้อยนะแล้วก็พี่ได้เจอหมู่บ้านอ่า เอ็น พี ซี ด้วยนะครับทุกคนเป็นหมู่บ้านใหม่นะเออวันนี้ อี พี นี้อ่าเดี๋ยวพี่จะมาหาเอ่อขุดเหมืองเอ่อหานี้ละกันนะครับทุกคนหาขุดถ่านขุดอะไรนะครับทุกคนเนี่ยเอามาแลกโปเกบอลนะทุกคนเพราะว่าโปเกบอลพี่หมดแล้วนะครับทุกคน <laughs> คือไอ้เหี้ยมันหมดแล้วอ่ะมาทุกคนก่อนอื่นเราขอวิวัฒนาการร่างให้กับคอยคิง shiny ก่อนนะครับทุกคนโอ้มาทุกคนมาวิวัฒนาการเลยนะทุกคนเป็นอากิราวัตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะปึ๊บหนึ่งสองสามปึ๊บนี่ครับทุกคนเกราดอสเออใช่แล้วครับตูมนี่ครับทุกคนก็จะได้เกราดอสอ่า shiny นะทุกคนโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะเท่จริงนะครับทุกคนได้ท่าใหม่ด้วยนะเฮ้ยมีท่าอะไรอ่าน้ำวนน้ำตกเฮ้ยน้ำตกว่าเออน้ำวนอุ้ยท่าอารวาสแล้วก็เออเออนี่ละกันน้ำเค็มไอ้เหี้ยชื่อน้ำเค็มโคตรเฟี้ยวอ่ะอยากรู้มันจะโหดป่ะลองลองใส่กับตัวนี้ดูมาโดนกิราดอสปึ๊บอ่าเราจะมาดูแล้วทุกคนปึ๊บมันจะโหดหรือเปล่าอ่าท่าอะไรดีปึ๊บหุยโคตรโหดอ่ะ ก็ <laughs> โหดแหละ <laughs> เฮ้ยมันแพ้ทางธาตุนะทุกคน แต่ <laughs> ไม่เป็นไรทุกคนสู้กันแบบพอขำๆแล้วก็ตัวที่สองนะทุกคนเออพี่ได้ไปจับอ่าไอตัวนี้มาด้วยนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวพี่ขอตั้งไอ พี ซี กันนะครับทุกคนนี่ครับพี่ได้ไปจับเพิ่มนะทุกคนคือพี่เห็นนะทุกคนในป่าหนองน้ำนะคือมันเกิดนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะเอาคลิปให้ดูนะเผื่อแบบทุกคนไม่เชื่อนะทั้งสองตัวเลยนะเดี๋ยวพี่จะเปิดคลิปให้ดูนะครับทุกคน เป็นไงบ้างครับทุกคน ก็คือแบบโอ้โหกว่าจะสับได้โคตรยากเลยนะครับทุกคน <laughs> แล้วก็อ่านี่นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะเอามาวิวัฒนาการนะทุกคน ตัวนี้ใช่ไหม ปึ๊บ เอ่อตัวนี้ร่างที่สอง ตูมร่างสามไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวขอพี่ยังไม่มี อี พี แชร์เลยอ่ะ มันต้องได้หานั้นยังไงวะ แล้วก็ อ่า เคโรมัตสึนะทุกคนพี่วิวัฒนาการนะทุกคนเป็นร่าง ปึ๊บ เกโคกะนะครับทุกคนโอ้ร่างที่พี่ใฝ่ฝันนี่ครับทุกคนก็ได้วิวัฒนาการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเย้เท่จัดโคตรเท่เลยนะครับทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน เราสามารถอ่าอันนี้ได้นะครับทุกคน เออเขาเรียกว่าอะไรนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปสู้ก่อนชิบหายแล้ว ปึ๊บ ยังไม่ยังไม่เปลี่ยนท่าเลย ยังไม่เปลี่ยน skill เลยยังไม่รู้เลยว่า skill อะไรมันเพิ่มเข้ามา ปึ๊บ ตายแป๊บเดียวตายเราสามารถวิวัฒนาการเป็นอันนี้ได้นะครับทุกคน เอ่ออาเกโคกะเอ่อซาโตชินะครับทุกคนเออเราสามารถวิวัฒนาการเป็นได้นะครับทุกคน อ่าเดี๋ยวพี่จะมันมีธาตุอ่าไหนไหนใหม่ๆบ้างนะทุกคน ปืนฉีดน้ำเดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนฉีดน้ำเป็น อ่าดาวกระจายนะครับทุกคน คลื่นน้ำนี่ไม่รู้นะมันโหดหรือเปล่า เอ่อแล้วก็เอ่อธาตุความมืดนะทุกคน เอ่อแฝงเงามันคืออะไรวะ ไม่แน่ใจนะครับทุกคน บางท่าพี่ไม่รู้คือพี่อาจจะไม่เอาก็ได้นะทุกคน ท่าเรียไม่เอาดีกว่าเอาเปลี่ยนเป็นอันอื่นนะครับทุกคน อ่า นี้แล้วกันเอาธาตุบินมา เฮ้ยเราสามารถวิวัฒนาการร่างได้นะทุกคน เชี่ยเกินไปเปล่า คลื่นน้ำนี่มัน อืมมีประโยชน์ไหมวะ ได้ไม่ค่อยมีนี่ละกัน <laughs> เฮ้ยใช้ท่า skill อ่าน้ำนะทุกคนแค่ skill เดียวเองนะเราสามารถวิวัฒนาการได้เลยนะครับทุกคนอ่าร่างแห่งสายสัมพันธ์นะทุกคนพี่จะมาวิวัฒนาการนะทุกคน นี่ครับทุกคนพัฒนาร่างนี้โอ้เกลกะซาชิเฮียเกิน สามสองหนึ่งฮิตเคโอ้ เฮียโคตรเท่เท่จริงโอ้ยเฮีย ดูดิทุกคนเฮีย โคตรเท่เลยนะครับทุกคน <laughs> ในที่สุดก็ได้มาแล้วนะครับทุกคน <laughs> กว่าจะได้นะคนคือแบบนานจริงๆนะเดี๋ยวขอแบบลองสู้ละกัน ตูมนี่ไงหุย รู้สึกมันเร็วขึ้นหรือเปล่า มันเพิ่ม ability อะไรขึ้นมาหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นน้ำกับความมืดนะทุกคน เราสามารถกลายร่างกลับได้นะครับทุกคน อ่า โจมตีกับความเร็วอุ้ย อันนี้คือเน้นโจมตีกับความเร็วนะครับทุกคนค่าพลัง โจมตีพิเศษความเร็วป้องกัน เอ่อ หุยรวมๆแล้วดูดิพื้นฐาน คือแบบมัน make sense มากเลยนะทุกคน ใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> แต่ที่รู้ๆคือไอ้เหี้ยโคตรโหดนะครับทุกคน คือร่างนี้คือแบบสุดจริงนะ เดี๋ยวพี่ขอนอนก่อนนะทุกคน พี่ไม่อยากให้พวกแบบซอมบี้มันมาไง ไม่ชอบนะครับทุกคน คือแบบซอมบี้แบบเยอะจัดเลยนะ นี่ครับทุกคน คือเราวิวัฒนาการแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่ขอเอาอีกตัวมาดีกว่า อี พี แชร์ อืม มันต้องยังไงอ่ะทุกคน เออ แล้วก็ตอนนี้เวลเท่าไหร่วะ มันค่อยวิวัฒนาการ ไม่แน่ใจอ่ะครับทุกคน เฮ้ย เจอ นี่ไง เฮีย เดี๋ยวพี่ขออัพ อัพให้ตัวไหนดีวะ อัพให้ตัวนี้ละกัน เพราะว่ามันเทพนะทุกคน แล้วได้ อี พี อ่ะ อันนี้มานะทุกคน อุ้ย เฮีย สี่สิบสามเลยเหรอ วิวโคตรเยอะอ่ะ เออ มีท่าไหนมาใหม่บ้าง เอ่อ คลื่นน้ำ น่าจะไม่มีท่าไหนมาใหม่แล้วนะโดนมั้งนะ ไม่แน่ใจอ่ะ แต่ไม่ค่อยชอบนะ ท่าพวกนี้ก็โหดแล้วนะครับทุกคน พี่อยากลองดาวกระจายน้ำอ่ะ เออ มันใช้แบบหนึ่ง สอง เอ้า เชี่ยใช้ได้สองครั้ง ตายก่อน <laughs> เดี๋ยวไปหาตัวใหม่ๆลองดูนะทุกคน เออ อี พี อ่า ไม่ใช่ดิ อี พี นี้พี่จะ อืม มาทำอะไรดีอ่ะ ไม่แน่ใจนะครับทุกคน <laughs> เออ ไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวหาขุดเหมืองแล้วกัน เออ ใช่ใช่ พี่ได้บอกไปต้นคลิปแล้วนะทุกคน อ่า อี พี นี้พี่จะมาลงเหมืองนะครับทุกคน นี่ไง เจอ อ่า อันนี้ด้วยนะครับทุกคน โปเกมอนเซ็นเตอร์นะ เดี๋ยวจะไปฮิวนะทุกคน เดี๋ยวขอตัดอันนี้ ไม่ใช่ตัดดิ เอ่อ ขุดกองฟางไปทำ อ่า อันนี้นะทุกคน ขนมปังก่อนนะ
Two seconds later.
มาทุกคน ตอนนี้คือพี่ตัดเสร็จแล้วนะ ที่พี่จะทำก็เพราะว่ามันค่อยไม่ได้หาอาหารนะครับทุกคน ไอ้เหี้ยแล้วประเด็นคือโคตรเยอะเยอะจริงนะ โคตรเยอะอ่ะ เฮ้ย มันไม่รู้นะว่าได้กี่อันนะทุกคน แต่ที่แน่ๆคือแบบเยอะ เยอะมากๆเลยนะทุกคน เอา ชิบหายละ เชี่ย เยอะจัดอ่ะ โห อาหารคือไม่ต้องหาแล้วนะครับทุกคน เชี่ย ปึ๊บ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 เจ็ด ได้ไหมวะปึ๊บ เออ นี่ไง นี่ ได้สิบสี่สองกองพอดีนะทุกคน เดี๋ยวขอเก็บสักกองหนึ่งก่อนละกันนะครับทุกคน กระเป๋าแบบเหลือเฟือนะครับทุกคน เฮียเหลือเฟือเลยนะกระเป๋าเนี่ยเฮ้ยเจอเจอเชี่ย เฮ้ย เจอไอ้ตัวนั้นล่างสามทุกคนที่พี่เคยจับไปแล้วนะทุกคน มาทุกคนตอนนี้คือเราคราฟบอลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาลองดูนะว่ามันจะไหวหรือเปล่าตัวนี้เวลเท่าไหร่วะ สามสิบแปดหรอ สามสิบแปดอืมเอานี้ก่อนละกันต่อสู้ไปเลยครับทุกคน ตัวนี้เป็นเพศเมียนะทุกคน ไม่ใช่เพศผู้นะ ปึ๊บตอบตัวโอ้โหโคตรแรงแรงจริงนะครับทุกคนไอเชี่ยคือแรงจัดอ่ะ ตัวนี้มันมีท่าอะไรบ้างวะลืมดูท่ามันเลย อ่าหินผาหล่อลวงเอ่อโอ้มันเป็นน้ำโอ้จบแล้ว ชิบหายแล้วมันต้องทำไงวะ ชิบหายแล้ว ดูดิทุกคน เออนี่ละอุ้ยเชี่ยเกือบตายโอ้ยเชี่ยเอ้ากบพี่ตายโอ้ จบแล้วครับทุกคนเดี๋ยวขอจับละกันนะครับทุกคน บอลแดงบอลแดงไม่รู้นะว่าจะได้หรือเปล่านะครับทุกคน ถ้าไม่ได้ก็ต้องแบบ ล่อมันไปข้างบนนะครับทุกคน ได้ได้ เชี่ยไม่ได้ว่ะ ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้ ตืดตืดโหใหญ่กับใหญ่เลยนะ ดูดิ ไม่ได้ว่ะ พี่กลัวมันตีกลับว่ะทุกคน ขอให้ได้ขอให้ได้บอลอย่าเพิ่งแตก เฮ้ย อ่า อี พี นี้ว่าจะมาขุดอันนี้แต่มันได้มันมาเจอโปเกมอนอะไรไม่รู้แต่เราก็จับไปเรื่อยทุกคนสะสมเป็นคอลเลกชันคอลเลกชันนะครับทุกคนเออ เดี๋ยวมันจะได้ไหมเนี่ยโอ้โหไม่ได้ว่ะ เอาชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วทุกคนทำยังไงดีอ่ะ อุ้ยเอ้า ได้เฉย เฮ้ย โอ้โห ตอนสู้มันไม่ติดพอไม่สู้มันติดอ่ะทุกคนนึกดูนะทุกคน <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวขอไปฮิวโปเกมอนโปเกมอนก่อนนะครับทุกคน ฮิวฮิวตรงฮิวอยู่ไหนจ้า เออข้างบนข้างบนโอ้โห เหมือนพี่เน้นคล้ายๆโปเกมอนเริ่มต้นเลยครับทุกคน <laughs> เย้ยเอ่อตรงฮิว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 คุณจอยครับโปเกมอนผมอ่าใกล้จะตายแล้วค่ะฟู่ <laughs> อยากรู้มันมีท่าอะไรบ้าง อ่าตัวนี้ธาตุใบไม้นะทุกคน เออ อุ้ยมีผงพิษด้วยนะเอ้ยตัวนี้มีประโยชน์นะทุกคน จัดมันเข้าทีมดีกว่า อ่ามีคัตเตอร์ใบไม้ด้วยนะ อื คำรามพุ่งชน อืมท่าไหนแรงๆหุ้ยท่านี้เก้าสิบเลยค่าพลัง หุ้ยอันนี้คือ make sense เลยนะทุกคนโจมตีพิเศษกับอ่ะป้องกันนะทุกคน หุย เชี่ย อะไรมิตี้โคตรโหดอ่ะ เยสถือว่าได้ตัวดีนะครับทุกคนได้ตัวดีถือว่าแบบคุ้มอยู่นะครับทุกคนคุ้มอยู่นะคุ้มตรงไหนวะ เชยตัวนี้โกรธอีกแล้วทุกคนทำไงวะ พี่ไม่ชอบเลยพวกแบบโปเกมอนที่มันโกรธอ่ะเดี๋ยวขอสั่งสอนมันก่อนละกัน ตูมมาเป็นยังไง คือตัวพี่มันโหดอยู่แล้วนะทุกคน เจออันนี้อีกแล้วทุกคนเจอไอ้อ่าอันนั้นนะ มีตัวอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ เออลิงหรือเปล่า เออมันไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้คือโคตรอยากได้นี่เลยนะ เออหลงตลอดว่ะตรงนี้ตัวนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้คืออะไรครับเนี่ย มันเรียกว่าอะไรวะ เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน เนี่ยคืออะไรวะ มันจะเป็นตรงจุดเกิดโปเกมอนนะแต่ไม่รู้นะว่าโปเกมอนตัวอะไรเกิดนะทุกคน ก็คือไม่แน่ใจนะครับทุกคน เนี่ยแต่เป็นบ่อพวกไอ้แบบแบบเนี้ยแบบเนี้ยพี่พอรู้อยู่ว่าพวกแบบโปเกมอนธาตุน้ำเกิดนะแต่ไม่รู้นะไอ้ไอ้พวกเนี้ยมันโปเกมอนธาตุอะไรเกิดนะทุกคน ธาตุต่อสู้หรือเปล่า เออวะหรือธาตุหินวะ ไม่แน่ใจนะครับทุกคน แล้วตัวนี้มันมาโกรธอะไรแถวนี้อ่ะ ไป ไปเออนี่ไงนี่ไงถ้าพี่ไม่สู้กับมันมันจะตีพี่ตายนะทุกคน คือโปเกมอนมีแต่ตัวโหดๆนะทุกคน พี่ต้องแบบทำ อี พี ชง อี พี แชร์แล้วนะครับทุกคน เชี่ย skeleton อยู่ตรงนี้ พี่ไปขุดเหมืองตรงไหนดีวะ อยากได้เหล็กแบบมากๆเลยนะทุกคนตอนเนี้ย คือแบบขาดเหล็กนะทุกคน เออว่ะ ยังไม่ได้ทอสเลยอ่ะ ขาดเออันนี้ด้วยนะทุกคน ฐานคือทรัพยากรตอนนี้คือพี่ขาดมากๆนะทุกคน หาพวกลงพวกเหล็กก็คือแบบเอาไปแบบ ไปไอ้ทำบอลนะทุกคนไปแลกนะทุกคน คือแบบหายากจริงเลยวะ มอดนี้ก็มีประโยชน์นะไอ้พวกอันนั้นนะทุกคน อืมไม้ไม้ไม้ ไม้ไม้อยู่ไหนวะแท่งไม้แท่งไม้เอ้ยนี่ไง <laughs> อะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เหล็กเหล็กจ๋าเหล็กจ๋าอยู่ไหนจ๋านี่ไง นี่ไงเหล็กได้หนึ่งแล้วทุกคน ได้มาหนึ่งแล้วมันจะคุ้มไหมวะเนี่ย ได้ยินเสียง skeleton นะทุกคน ชิบหายแล้ว ตาย เหมือนพี่ต้อง <laughs> ต้องได้เอาพวกอ่าโปเกมอนมาช่วยนะครับทุกคน เพราะว่าในถ้ำอะไรมันมีแต่อะไรไม่รู้โหดๆนะ อืม คู่หูของข้า เคโรมัตสึ ซาโตชิเกคุกะ ข้างล่างน่าจะมีพวกอะไรต่างๆ แต่ไม่ไม่อยากลงไปว่ะกลัวตายว่ะ แต่มันก็ต้องได้ลงนะทุกคน โอ้ชิบหายแล้วดาบพัง เอาเคโรมัตสึกูไม่โจมตี ชิบหายแล้วเคโรมัตสึโอ้โห <laughs> ไอ้เหี้ยเคโรมัตสึกู อะไรอยู่วะเนี่ย มันไม่โจมตี creeper มันเป็นไร มันก็กลัวตายเหรอ เออ กูก็กลัวตาย มันก็กลัวตาย เออ สรุปกลัวตายทั้งสองนะครับทุกคน <laughs> เฮ้ย เหมือนพี่เจอเหมืองข้างหน้านะ อืม เหมืองข้างหน้า ไปขุดเอาข้างหน้าดีกว่า น่าจะคุ้มกว่านะครับทุกคน ไอ้เฮ้ย ขึ้นมาตรงนี้คือได้เหล็กแค่อันเดียว ไม่คุ้มเลยว่ะ มาทุกคนมาลงเหมืองกันเลยนะครับทุกคน เฮ้ย แล้วข้างล่างมันเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวขอโดดลงไปก่อนละกัน ข้างล่างมันคือไรนี่ ไม่เคยมาสำรวจเลยอ่ะ เฮ้ย เหล็กเยอะนะ อะไรวะ What the fuck What คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เนี่ย ที่เสกโปเกมอนในตำนานเหรอ เชี่ย เสกตัวอะไรวะ ใช่จริงๆด้วยครับทุกคนที่เสกโปเกมอนในตำนาน ไม่รู้นะว่าเสกตัวอะไร เฮ้ย เดี๋ยวจะไอ้ mark ไว้ดีกว่านะทุกคน เออ ไม่ใช่ mark แบบนี้ดิ mark ยังไงวะ เออ ไม่ใช่ดิ เออ นี่ไง เออ ที่เสกโปเกมอนในตำนานนะทุกคน เอ้า ไม่ใช่ พี่ยังใช้ mod ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะทุกคน อ่า ตำนาน เออ ยาวๆแบบนี้เลยนะทุกคน <laughs> เออ นี่เลยนะครับทุกคน คือได้แล้ว คือโชคดีนะเจออะไรไม่รู้ เฮ้ย เจอเหมือกเรืองแสง เจอตัวอะไรอ่ะ พี่เจอตัวอะไร เจอตัวอะไร อันนี้คือตัวอะไร โอ้โอ้อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ กูเพิ่งรู้ กูเพิ่งเห็น เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก อ่า เหมือนเจอเหล็กนะ เออ นี่ไง นี่ไงเหล็ก แล้วมึงทำไมไม่สู้ให้ เออนี่ไง โอ้โห คือมันเยอะจริงนะครับทุกคน ถือว่าภารกิจลุล่วงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อืม หนีหนีแล้ว หนีแล้วจ้า คือมันมีอีกเยอะแยะนะทุกคน เออ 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 เอาดิ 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 ธนูโคตรแม่น โห เหล็กคือได้โคตรเยอะ เยอะจริง ห้าสิบ อันนี้ก็อันก็ได้เยอะแล้ว เดี๋ยวพี่ขอขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปเผากันนะครับทุกคน ถือว่าภารกิจวันนี้ ลุร่วงนะครับทุกคน <laughs> สำเร็จลุล่วงหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะใช่แหละครับทุกคน อืม อ่า โปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่ไหนวะ เออ พี่ต้องไปหมู่บ้านนะครับทุกคน อืม หมู่บ้านน่าจะ อยู่ข้างหน้าหรือเปล่า ตอนนี้พี่อยู่นี่ พี่มานี่ เออ ใช่ใช่ หมู่บ้านอยู่ข้างหน้าเลยนะทุกคน ภารกิจสำเร็จสำเร็จลุร่วงนะครับทุกคน ถือว่าแบบไม่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าดีนะทุกคน ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ดีนะ เฮ้ย ได้น้ำยานี้ด้วย ดึงดึงดึง ตัวไรตัวไร รักษาก่อนนะครับทุกคน แล้วเราก็ไปเลยนะครับ ดีละ เออ เอา เอาตัวอื่นๆไปอัพด้วยนะครับทุกคน ถือว่าเราแบบได้แค่นี้เราก็ถือว่า อันนี้ด้วยนะทุกคน เออ เอาไปแลกอ่ะ เออ ใช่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  เอาอันนั้นไปแลก ไปแลกเอา อี พี เออว่า ความคิดดีว่ะ ไม่ต้องฟาร์มเวลนะครับทุกคน แต่ที่แน่ๆ พี่อยากได้ อ่า อันนั้นนะครับทุกคน มันต้องหาจากตัวไหนวะ เอาอันนั้นมาทำมันเนี่ย อี พี แชร์ ตึ๊บตึ๊บ อืม เผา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 ตรงไหน เผาตรงนี้ละกัน ปึ๊บปึ๊บ ทำไมมีตัวอยากสู้ด้วยวะ แล้วเราก็อันนี้เดี๋ยวพี่จะทำชุดเกราะก่อนนะทุกคนชุดเกราะอันนึง แล้วก็ อ่าอันนี้แรก นี่ไง แปดอันแต่มันยังไม่อืม โอ้ ไม่มีทอง ต้องทำยังไงไม่มีทอง แต่ก็ช่างเถอะครับทุกคน อย่าไปซีเรียสนะทุกคนเราไม่มีทอง เออมีโปเกมอนอะไรบ้างเนี่ย เจอแต่ซอมบี้ว่ะ ไม่เจอโปเกมอนอ่าชัยนงชัยนี่ เออเออพี่ถ้าพี่อัพไอ้กิราดอสล่ะ เอาตรงนี้มา เออว่ะ ไม่ไม่ดีกว่าครับทุกคน เหมือนกูเปลี่ยนใจเปลี่ยนมา สามสิบสองโอ้โคตรไม่คุ้มอ่ะ เหมือนเราเอาวันนั้นไปเลยอ่ะ ใช่ปะ เออกระเป๋าฟ้ากระเป๋าฟ้า อืมลองเอานี้มาแลกอันนี้ดูนะทุกคนมันจะได้อะไรวะ เออไม่ใช่ดิ อี พี เอส ลองไปใส่ดู ค่าประสบการณ์แปดร้อย ถ้าเอาอันนี้ล่ะมันจะได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยฮะ โคตรน้อยน้อยจริง มันยังไม่ได้อีกเหรอ ชิบหายแล้ว ปึ๊บปึ๊บเอานี้อ่ากับอืม อืมไอ้เหี้ยคิดหนักว่ะแล้วก็จะคิดหนักทำไมวะนี่ไง ลูกอมมีลูกอมนะทุกคน นี่ไง วิวัฒนาการล่างได้แล้วทุกคนนี่ครับทุกคน นี่ แล้วก็จะได้โปเกมอนอันนี้มาทุกคน ไม่สามารถขี่ได้นะทุกคน แต่ถามว่าเท่ไหมก็เท่นะทุกคน เฟี้ยวจัดถือว่าภารกิจลุล่วง ไปอย่างหนึ่งนะทุกคน วิวัฒนาการตัวนี้ได้ เอาตัวนี้เข้าทีมไปนะครับทุกคนเออแล้วเรานอนนอนนอนเดี๋ยว อี พี หน้าจะสร้างบ้านหรือเปล่าไม่รู้นะว่าจะมี อี พี หน้าหรือเปล่าทุกคน ถ้าไม่มีก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับทุกคน เอ้าโปเกมอนนั้นหายว่า ว่าจะไปจับซะหน่อยถ้าเราอยู่ใกล้ๆอ่าอันนี้มันจะมีโอกาสเกิดพวกแบบอืม ตัวเต่าด้วยนะทุกคน เดี๋ยวขอเก็บแล้วกัน อันไหนที่ไม่มีประโยชน์คือเก็บไอ้แค่เก็บหมดนะทุกคน ได้มาก็เก็บหมดนะทุกคน เออเหลือตะบอลกับอันนี้ไว้นะทุกคน กับไม้ เออใช่ใช่ โอ้โหถือว่าภารกิจวันนี้ลุล่วงนะครับทุกคนเอาละนะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้คนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปพี่นะสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเท่านี้ละครับบ๊ายบาย